ตอนนี้เธอคิดถึงใครตอนที่เธออยากรู้ เพื่อเธอฉันคิดเป็นเพียงเพราะฉันคิดถึงเธออยู่ อีกครั้งแล้วก็เธอมันก็ฉันรู้ ว่าตอนนี้กำลังดีและที่เธอคิดอยู่ ฉันฟังดีๆจะบอกดังๆไม่มีใครอยู่ number one โลกของฉันคือเธอ Your world is my world เธอฟังดีๆจะบอกดังๆโคตรจะดีที่มีเธอข้างกันเพียงเท่านี้ก็พอขอแค่เท่านั้น ฉันได้มีเธออยู่ ฉันได้มีเธออยู่ ไม่ได้อยากให้มีเวลาให้ฉันและถ้าเราจะนอนก็ไม่อยากให้รีบรอและถ้าฉันจะไปเธอก็รักไม่ต้องรอพูดว่ารักให้กันโดยที่ฉันไม่ต้องขอเพียงเท่านั้นพอ ทุกคนถ้าฟังดีๆจะบอกดังๆไม่มีใครอยู่ number one โลกของฉันคือเธอ Your world is my world เธอฟังดีๆจะบอกดังๆโคตรจะดี ฉันได้มีเธออยู่ Say it louder, just say it louder, say it louder, just say it louder, say it louder, just say ฟังดีๆจะบอกดังๆไม่มีใครอยู่ number one โลกของฉันคือเธอ Your world is my world เธอฟังดีๆจะบอกดังๆโคตรจะดีที่มีเธอข้างกันเพียงเท่านี้ก็พอขอแค่เท่านั้น ฉันได้มีเธออยู่ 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 มีเธออยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ เข้าสู่ Love Out Loud Fan Fest 2023 ครับ
ให้ทุกคนหายใจก่อน
หอมมาก เพราะเมื่อกี้ที่ลงเวทีไปเนี่ย
ครับ
เรารีบมุดเข้ารูตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ครับผม สนุกไหมครับ เสียง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดแทนเองผมครับก็ขอทักทายทุกคนนะครับสำหรับผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับทาง live streaming ด้วยนะครับแล้วก็ Hello international friends.
Yeah.
Yeah, it's time to speak English.
Hello, international fans from here and from who are watching live streaming. Hope you enjoy today. We have a lot of fun things to serve you.
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคอนเสิร์ต LOL ของเราเนี่ยมาในคอนเซปต์ Revolution ซึ่งมันก็คือการปฏิวัติความรักในรูปแบบต่างๆครับ
ครับ ซึ่งการปฏิวัติความรักในแต่ละคู่เนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างของเราเนี่ย
ครับ
เลือกเปิดมาเป็นเพลง
ฟังดีๆ
ครับผม ใช่ก็ซึ่งมันก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ครับผม ใช่
จริงๆอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกนะเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกที่เราได้ออกซิงเกิลคู่กันด้วย
อ่ะ ใช่
แล้วเรายังไม่เคยไปร้องที่ไหนด้วย
อันนี้ก็ใช่ <laughs> ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ตื่นเต้นมากที่วันนี้ได้ร้องเพลงนี้ที่นี่ครั้งแรกครับผม ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะครับ
ครับ
ครับผม อะไรนะชอบไหม
ปลื้มปริ่มหัวใจครับก็สำหรับใครที่เคยฟังครั้งแรกนะครับสามารถไปฟังได้ที่ GMMTV Record นะครับ
ครับผมก็นอกจากเพลงของพวกเราเนี่ยก็ยังมีเพลงของศิลปินอีกหลายๆคนเลยนะครับให้รับฟังนะครับงั้นฝากด้วยครับ
จริงๆผมตื่นเต้นมากนะเพราะว่านี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของผมเลย
เฮ้ย ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่คือใช่ครับใช่ คือของผมอ่ะเคยขึ้นคอนเสิร์ต ขั้นกูครับ พอเราคู่กัน มาแล้วแต่ว่ามันก็ผ่านมานานแล้วเหมือนกัน ใช่ครับ จริงๆแบบโอ้โห ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เมื่อกี้จริงๆตอนอยู่ตรงก่อนขึ้นเวทีอะครับ
คุณไม่ต้องลดน้ำหนัก
<laughs> ไม่เราวิ่งกันไงเราวิ่งกัน
อ๋อ
ครับ ใช่ แต่คุณถือว่าเก่งขึ้นนะ
หืม
คอนเสิร์ตครั้งแรกแต่ว่าเก่งขึ้น เพราะว่าคุณไม่ร้องไห้ ขอบคุณทุกคนมาก
คือจริงๆต้องบอกว่าเรามีประสบการณ์การไปแฟนมีตมาก่อนแล้ว แล้วทีเนี้ยเราไม่เคยไงตอนนั้นอะเราก็เลยมีการแบบร้องไห้ออกมา
ครับ
เพราะว่าแบบตื้นตันแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันเป็นเวทีที่เราก็สั่งสมประสบการณ์มามากพอสมควรแล้วคือวันเนี้ยแม่ผมมาดูด้วย
ครับผม
ผมแค่อยากจะบอกแม่ว่า
อ๋อ
แม่เฟิร์สไม่ร้องเพลงในห้องน้ำแล้วนะเฟิร์สร้องเพลงบนเวที
โอ้ สวัสดีครับคุณแม่เฟิร์สสวัสดีครับ ครับลูกแม่น่ารักนะครับ
แกแรงเกิน
ครับผมก็จริงๆวันนี้คุณแม่ผมก็มาด้วยคุณแม่แล้วก็น้องสาวครับแต่ว่า แม่คิดว่าคอนเสิร์ตเริ่ม6 โมงเย็นครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เลยน่าจะกำลังมาครับไม่แน่ใจว่าถึงหรือยังนะครับก็ <laughs> สวัสดีน้องสาวก่อนนะสวัสดีน้องสาวน้องสาวน่าจะนั่งดูอยู่ครับ
ครับผมก็จริงๆเพลง
ครับผม
part ที่พวกเราเลือกมาเนี่ยมันจะมีแค่เพลงเดียวมันก็จะรู้สึกยังไงอยู่ เราก็เลยมีอีกหนึ่งเพลงครับ แต่ว่าจริงๆ ตอนที่เราคิดเพลงกันเนี่ยว่าทำไมถึงเป็นเพลงที่สองเนี่ยเรามีการคุยกันหนักมากว่าทำไมถึงเป็นเพลงนี้ครับ
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะนำเสนอรูปแบบของความรักให้มันเป็นตัวเรามากที่สุดหมายถึงว่าแบบสิ่งที่เราอยากจะเอานำมาให้ทุกคนดู อยากให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเลือกเพลงนี้ขึ้นมาซึ่งยังไงครับ
คือจริงๆ ตอนที่ผมอยู่กับ khaotung บ่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายซีรีส์หรือเป็นการใช้ชีวิตประจำวันครับมันจะมีหลายช่วง moment มากในชีวิตของพวกเราที่ผมรู้สึกว่าผมร้องไห้ออกมา แต่ว่าไม่ใช่เพราะความโศกเศร้าแต่มันเป็นเพราะความแบบดีใจตื้นตันที่เรามีเขาอยู่ในชีวิต มันทำให้ผม มันก็เลยทำให้ผมคิดถึงเพลงนี้ขึ้นมาครับว่าจริงๆแล้วน้ำตามันไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของความโศกเศร้าเพียงอย่างเดียวมันอาจจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขก็ได้ครับ
ครับซึ่งมันก็มีได้หลายๆรูปแบบเนาะ ครับผมซึ่ง
แล้ววันนี้ผมหวังว่าทุกคนนะครับก็จะได้รับความรู้สึกบางอย่างไปจากโชว์ของพวกเราแล้วก็โชว์ของทุกคนด้วยนะครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่เฟิร์สข้าวตังการละครครับ
เราไม่เข้ากันเลย เธอก็รู้สึก ไม่ยังต้องฝืนใจที่ขัดขืนเพราะว่ามันไม่ใช่เรา ปรับตัวไม่ช่วยเลย ปรับกี่ครั้งก็เหมือนเก่า มันคงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลา มันคงไม่เป็นไร เพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาให้เธอและฉันได้มองกลับไป ถึงผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปอยู่ในนี้เสียงที่เธอบอกรักกันมันยังดังข้างในใจ
ยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ
และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด ก่อนนั้นช่างแสนอบอุ่น ทุกๆช่วงเวลายังคงยิ้มถึงน้ำตา
อยากจะรักษาใจ ไม่อยากให้โทษกันอีก แต่ความเป็นตัวฉันและของเธอนั้นยิ่งทำให้พังทุกที
สิ่งที่แย่ทิ้งไป เก็บไว้แค่สิ่งที่ดี คงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลา
มันคงไม่เป็นไร เพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาเธอและฉันได้มองกลับไป ถึงผ่านมาแล้ว ไม่มีวันผ่านไปในนี้เสียงที่เธอบอกรักกันยังดังข้างในใจ
ยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ
และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด ก่อนนั้นฉันแสนอบอุ่น
ทุกๆช่วงเวลา
ยังคงยิ้มทั้งน้ำตา
เราได้คิดถึงตลอด
แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ
และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด
ก่อนนั้นฉันแสนอบอุ่น
ทุกๆช่วงเวลา
ยิ้มทั้งน้ำตา ไม่มีพรุ่งนี้
เธอและฉันไปต่อ
ไม่มีอีกต่อไป
แค่เป็นอนาคตของเราทั้งสอง
ภาพที่เราจับมือกันและสัญญาจะไม่ปล่อย ฝันที่นั้น ถึงเราต้อง
ยังคงยิ้มเสมอ นี้ถึงแม้ไม่รู้
ถึงแม้ไม่
รออย่างนี้วัน
ยังจะรออย่างนี้
ที่เราต้องบอกลาฉันจะยิ้ม ถึงน้ำตา